นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดขะแนงคะน้าหมูน้ำมันหอยเนาะค่ะสำหรับเด็กเนาะจ้ะ ค่ะยายน้อยสิพามาทำเมนูเด็กๆเนาะค่ะมื้อนี้ ผัดขะแนงคะน้าให้เขากินกันเนาะจ้ะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันให้ร้อนเลยจ้ะ น้ำมันร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้ะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อ้าว แล้วก็ใส่หมูลงไปจ้ะหมูที่เราหั่นไว้หมักไว้แล้วจ้ะ นี่ค่ะ กระทะก็ร้อนแรงเนาะจ้ะ แห้งหลายก็เติมน้ำจักหน่อยเนาะจ้ะ กระทะสิไหม้เนาะค่ะคันบ่เติมลงไป กระทะไฟฟ้ามันเอาใจยากเนาะค่ะมันบ่คือกระทะ ธรรมดาของเราเนาะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ขะแนงผักลงไปเลยเนาะจ้ะ ไปผัดจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ผัดเลยจ้า ตามด้วยเครื่องปรุงเนาะจ้ะ ซอสปรุงรสเนาะค่ะ ซอสปรุงรสใส่ไปสักนิดนึงเนาะจ้ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาล ช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ เขากินหวานกันจ้ะเด็กน้อยบ้านนี้กินหวานหวานจ้ะ ตามด้วย รสดีผงนัวค่ะ ใส่สักหน่อย ใส่สักหน่อยเนาะค่ะ ผงนัว เราบ่ใส่ชูรสเนาะค่ะเพราะว่าเด็กน้อยเขากิน สุดท้ายเนาะค่ะตบด้วยน้ำมันหอยเนาะจ้ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ขะแนงคะน้า ผัดน้ำมันหอยเนาะจ้ะ ค่ะ ปิดไฟเลยค่ะบัดนี้ เสร็จสิ้นค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผัดขะแนงคะน้า หมูน้ำมันหอยเนาะค่ะสำหรับเด็กเนาะจ้ะ